แก้วอัน ยายเค
กราบสวัสดีครับลุงก๊อตกราบสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เคยได้ยินข่าวว่าไปสะเดาะเคราะห์บ่
โอ้ยไปสะเดาะเคราะห์มื้อนั้น <laughs> ไป
เป็นจังไดล่ะบ่เฮ็ดดีบ่
โอ้เราเฮ็ดดีอยู่ได้อาจารย์เออ
สวัสดีเด้เนาะพระอาจารย์นี่ นี่ล่ะพระอาจารย์นี่ล่ะลุงก๊อตที่เพิ่นให้เลขของประฝนมางวดวันที่สิบหกที่ผ่านมา
อืม บ่ โอ้
โอ้งวดวันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งครับท่านผู้ชม
ที่หนึ่งที่หนึ่งมิถุนา
แม่นเพราะว่าประฝนไปสะเดาะเคราะห์วันที่หนึ่งพอดีพระอาจารย์เพิ่นก็ให้มาเลยสี่หาตัวเดียวโคโลอยู่
อืม โอ้ย
นึกว่าแม่นครับว่าที่
เนาะเสียดายเด้เนาะ
เลข
แรกพอเที่ยงว่าสิไปวันที่สิบห้าหมื่นคือสิบ่ไปล่ะครับสิไปวันที่สิบหกเพราะว่าต้องรอต้องรอให้พระอาจารย์เพิ่น
อืม
ฝันดีๆก่อนครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเอาความฝันประกอบกันเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เลยต้องมาถามมาเอาความฝันกับลุงก๊อตหรือว่าตัวเลขสูตรหวยคำนวณของลุงก๊อตนั่นล่ะเป็นยังไงแน่เนาะ เอาบอกให้ฟังในลุงก๊อตได้ยินข่าวว่าฝันดีครับ
ห่วย เมื่อคืนนี่เนาะ <laughs> ขึ้นบ้านนี่แหม
ครับ
ฝันมาได้เมื่อบ้านเก่า เมื่อขึ้นเมื่อตะการพุ่นล่ะ
เมื่อตการหุ่น
แม่น
โอ้
บ้านหลังนั้นอันปลูกอยู่หันตั้งแต่ข้าวแต่พ่อแต่แม่อยู่นะอยู่บ้านหลังเก่า
ครับ
บัดนี้มันเดี๋ยวนี้นั่นเลื่อนนั่นมันบ่มีหยังแล้วล่ะมีตั้งแต่อัน เป็นเฮือนอ้ายเป็นเฮือนหยังไปเบิดนั่นนะ
อ
ที่ที่มั่งอันเฮือนหลังเก่านั่นมั่งออกจากหันเบิดแล้ว
ืม โอ้ที่ว่าเฮือนหลังเก่าลุงก๊อตนั่นบ่
บัดนี้ แม่น บัดนี้มาฝัน มาฝันนั่นว่าเมื่อล่ะ เมื่อเบิ่งเฮือนก็เฮือนนั่นอยู่สภาพเดิมอยู่หม่องเก่าๆน่ะ เฮือนหลังเก่าก็อยู่หม่องเก่าซ่านก็อยู่หม่องเก่าก็ไปเหยียบอยู่ซ่านหั่น
ครับ
โอ้ดินก็ยังคือเก่าอยู่ตัวผมว่านะ เอ้าว่าซั่นดอก ไอ เป็นจังไดคือได้เมื่อหรือเลขตัวเก่าสิยังบ่
โอ้ฝันจังสี่แต่เก่านี่จะเป็นเลขตัวเก่าบ่ลุงก๊อต
แม่นคือคืออยู่เด้อแต่ว่าวันนี้ บ้านเลขที่เก่านั่นบ้านเลขที่สองสี่เด้วันนี้
เออว่าสิถามว่าสิถามอยู่
<laughs> ว่าบ้านบ้านเลขที่สองสี่
ฮะ สองสี่ตัวที่ลุงก๊อตเขียนให้ผมนั่นบ่
แม่นก็บ้านเลขที่ยี่ยี่สิบสี่ตำบลไดทุ่ง
โอ้มันตัวเดียวกันแท้
อำเภอตะการ
โอ้ โอ้ไหลธง
มันไล่ธง
อืม
อืมลุงก๊อตอยู่ไหลธงอยู่ตีนอยู่ตีนตะการนี่
อืม แม่นตำบลไดทุ่งอำเภอตะการน่ะ ไอ้ บัดนี้ งานหลังเก่า บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ แต่ว่าผมเคยฝันอยู่เห็นเห็นบ้านหลังนี้แต่ว่าจำบ่ได้มันนานแต่ปีกายแต่ว่า
โอ้ฝันจะไปกาย
แม่นแต่ว่าเลขออกอยู่
เลขเลขออกบ้านเลขที่บ่หรือออก
ใกล้ใกล้เคียงเคียงกันนี่ล่ะ
หรือออกหยังลุง
มันออกตอนนั้นมันออกไอ้สองหยังหรอกสอง สองหาหรือสองหยังนี่ล่ะ มันขึ้นไปแต้มหนึ่งอะนะเมื่อวานเลขที่ยี่สิบสี่
อ๋อ วันที่ยี่สิบสี่
อืมแต่ว่าหันจำความฝันบ่ได้มันโดนน่ะเนาะ
หอยงวดนี้มันสิบ่เกินอีกบ่ลุงก๊อต
<laughs> จังว่าอันที่
เพราะว่าหลาน
ฝันบ่ได้ขึ้นเมื่อแล้ว
ว่าหลานมาหรือว่าหลายๆคนมานี่สองหานี่ยินหลายเด้
บ่
ครับแต่ว่าก็บอกกันโสกันไปสิดอกเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อืม บัด บัดนี้มันเป็นจังซี่กะอยู่หั่นเนาะกับพี่น้องเพิ่นก็เว้านัวหัวม่วนกันเป็นสนั่น
ครับ
อยู่หั่นพวกอ้ายพวกน้องพวกพี่น้องอยู่แถวนั้นน่ะเพิ่นก็เถียงกัน ผมก็ยังอยู่อันไอ้ซ่านซ่านหม่องเก่าน่ะก็ย่างเลาะเบิ่งอยู่เฮือนนั่นล่ะ
อืม
ย่างบ่บ่ล้อมเฮือนดอกย่างกลับไปไปฮอดใกล้สิล้อมเฮือนแล้วก็กลับมาของเก่านะ
อ่า
กลับมาของเก่าบัดนี้อ้ายน้องเพิ่นเถียงกัน เพิ่นคุยกันบอกน้องหัวม่วนกันน่ะหัวเป็นเบิ่นอยู่เบิ่นอยู่ข้าวหนึงก็เด้อย่างไปหาเพิ่น
ครับ
ย่างไปหาเพิ่นเถียงกันจักแม่นเรื่องอิหยังดอก กูว่าห้าสิบผู้หนึงว่าผู้หนึงว่าเจ็ดสิบ
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
แม่เถียงกันโดนได้เป็นสิบยี่สิบนาทีพุ่นเลยเถียงกันอยู่หั่นมันบ่แม่นนะมันว่า
เอา
กูว่ากูของกูนั่นห้าสิบมันว่าผู้หนึงว่าเจ็ดสิบ
โอ
เถียงกันไปกั้นมาเถียงโดนเลยเถียงไปอันเถียงมาบัดนี้อันสู่ผู้ห้าสิบบ่ได้
เอาสูว่าศูนย์บ่ได้
เออเสียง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 หลายกว่านะผู้เจ็ดศูนย์ก็หายไปเอ้า
เสียงหลายกว่า
คล้ายๆคล้ายๆว่าของกูบ่สิออกห้าศูนย์แม่นบ่
<laughs> จังว่าน่ะที่
ผู้หนึงว่าของกูนี่ล่ะสิออกห้าศูนย์ผู้หนึงว่าของกูสิออกเจ็ดศูนย์แม่นบ่
บ้า เออนั่นล่ะนั่นล่ะเถียงกันพวกพี่น้องนั่นล่ะเถียงกันไปมา
อ๋อ
ทั้งผู้หาศูนย์นั่นหลายกว่ากันเป็นเสียงข้างมากก็หลายกว่านะทั้งนั้นหลายกว่าก็เลยเจ็ดศูนย์นั่นหายไป
อ๋อ โอ
ฝันแบบคุณยายฝันเลยเนาะลุง
เอ้อ คันเจ็ดศูนย์นั่นหายไปก็แสดงว่าบ่ออกเลยเจ็ดศูนย์มันสิว่าออกหาศูนย์บ่จัก
อ๋อ มันคล้ายๆกับคุณยายเด้ลุงก็ได้ยินคุณยายฝันบ่
เอ อย่านี่บ่
แม่น
บ่ได้ถามบ่ได้ไปมื้อนี้ก็ได้
บ่ได้ถามบ่
บ่บ่ได้คุยกัน
บ่ได้ค่ะ
เราฝันว่ามีคนมายืนเถียงกันคือกันผู้ชายเคยเคยเคยมาเถียงกันเคยมาบอกเลขเราแต่ปีกายนี่คุณยายว่าเถียงกันว่าของกูเลยสิออกห้าศูนย์ของกูสิออกเจ็ดห้าว่าซั่น
ซ้ำ บ่ อืม เออ โอ้
เจ็ดห้ากับห้าศูนย์ของลุงกรผ่านห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์เนาะ
ห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์บ้านเลขที่อันยี่สิบสี่
โอ้ฝันเห็นบ้านเก่า
แต่ว่า แม่นมื้อนั้นผมให้ไปก็ศูนย์สองเนาะศูนย์สองกับสี่สอง
แม่นครับ
สี่สองสองสี่ศูนย์สองสองศูนย์
แล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่
เออ
ตัวกัน
เป็นเป็นตัวกัน
เพราะว่าลุงกรว่าสี่กับศูนย์มันสิบ่มานำกัน
แต่ว่าฟังฟังเมืองนอกผู้ใดก็คือจังศูนย์นี่คือจังมาหลายอยู่
อืม
งวดนี้นะ แต่ว่าคิดว่าศูนย์นี่คือสิอยู่หลักสิบ
ศูนย์อยู่หลักสิบ
ครับศูนย์อยู่หลักสิบ
หลักสิบมันก็จะเป็นศูนย์ห้าแล้ว
ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ครับแม่น
แต่ว่าศูนย์เจ็ดที่เพิ่นเถียงกันน่ะมันคืออันนี้ว่าเสียง
มันมันบ่มาแบบว่ามันเสียงเสียงมันน้อย
เสียงส่วนเสียงส่วนมากสู่หาสู่ห้าศูนย์บ่ได้เด้
โอ้โหมันเป็นเสียงส่วนน้อยก็ได้สู่หาศูนย์มาได้
แม่นโอ้ว่าแปลกแปลกแปลกอยู่คือกัน
เอาครับนี่ก็เป็นความฝันของลุงกอดเนาะครับเนาะซึ่งลุงกอดเองก็บอกว่าฝันเห็นบ้านเก่าๆเดิมๆ
อืม
พี่น้องฝันเถียงกัน
ครับ บ้านเลขที่แม่นๆอยู่ดอกครับท่านผู้ชมเพราะว่า
เออ
คนเฮา ชาวชนบทอยู่บ้านนอกบ้านนาพี่น้องนี่จะถูกกันครับพี่น้องจะอยู่หุ่มหอมกันจะบ่ได้อยู่ยายกันได้ครับท่านผู้ชมเนาะแม่นบ่ลุงเนาะกันเฮาอยู่นำบ้านนอกบ้านนาเนาะ
แม่นแม่น อยู่เฮือนอ้อมแอ้มกันนะเออก็ญาติพี่น้องก็อยู่ติดกันน่ะ
แม่นพี่น้องก็อยู่ติดๆกันแล้วเป็นที่แบ่งให้กันอยู่นำกัน
เฮือนอยู่ในบ้านเพิ่นบ้านเก่าเพิ่นก็ที่กันแน่อยู่ได้
อืม
บ่ได้ห่างกันปานใด
ครับ
เออ จังไดจังว่าเกิดมาเถียงกัน กูห้าศูนย์มึงเจ็ดศูนย์ว่าซั่นนะไปมาสู่เสียงห้าศูนย์บ่ได้
แต่ว่าลุงกอดยังให้วิ่งศูนย์คือเก่าบ่งวดนี้
วิ่งศูนย์กับสี่คือเก่า
วิ่งศูนย์กับสี่ครับท่านผู้ชม
มั่นใจคือเก่าหั่นน่ะ
ศูนย์กับสี่เด้อลุงกอดให้วิ่ง
ศูนย์กับสี่
ของลุงกอดนี่ก็ปีหนึ่งยี่สิบสี่งวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวดก็สิพลาดอยู่ประมาณจัก ห้าหกงวด หรือบ่เกินแปดงวดลุงกอดว่ามันสิมาอยู่ประมาณสิบหก สิบเจ็ดงวด ต่อปีครับผมเลขวิ่งนี่ มันก็ลองเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับได้หลายที่สำนักเพิ่นให้วิ่งมาว่ามันตรงกันบ่ถ้าบ่ตรงกันคือบ่พูดว่านี่ให้จับคู่กันเด้บ่พูดว่าคันบ่ตรงกันนี่ผู้นึงได้ห้าผู้นึงได้ศูนย์นี่จับคู่กันโลดว่าซั่น
จะใส่กันเลยบ่แล้วว่า
<laughs> แม่นคือจังปูพ่อเดชเพิ่นว่าวิ่งหาแต่ว่าเพิ่นของลุงกอดกับบ่พูดได้ศูนย์จับใส่หาศูนย์บ่พูดว่า
คันห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็มาถือความฝันนี่เด้เนาะ
แม่นครับถูกความฝันนำอีก
<laughs> ฝันว่าเขาอันพี่น้องเถียงกันอันห้าศูนย์นี่เด้
อืม
อืม
เป็นจังได๋สั่นไปหาปู่เพิ่นโอ้ไปหาพระอาจารย์เพิ่นว่าจังไดเนี่ยลุงกอด
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ไปหาพระอาจารย์เพิ่นมื้อนั้นก็ ไปฮอดก็ไปคุยกันก็มื้อนั้นคนแขกก็บ่มาดอก
ครับ
ที่ไปหาเพิ่นนั่นก็ คุยกันว่าเออเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังหลายดอกคุยกันว่าคันแม่น มา อิหยังก็เสียขอกเสียเคราะห์เสียหยังนั่นนะก็ต้องเฮ็ดกระถอกกระทงมาเพิ่นว่า
อ๋อ
ก็เลยว่า
ลุงกอดก็ถูกบ่
อันถือคือกันเพิ่นว่า
ขอโทษเถอะลุงกอดอายุหลายไปได้กว่าปีนี้
หกสิบสี่
หกสิบสี่โอ้เคาะน้อยเคาะน้อยคือผม
อืม ข้อน้อย
นี่กระทงสามสั้นแม่น
<laughs> ข้อน้อย ผู้นั้นยังข้อใหญ่นั่นพ่อบ้านข้อใหญ่
โอ้จำได้ ว่าป้าแล้วคอใหญ่บ่
เออเพิ่นว่าข้อใหญ่
ห้าสิบเก้าบ่โอ
แม่นห้าสิบ้เก้าข้อใหญ่ว่าซั่น
ดวงดีแล้วแล้วเบิ่งลายมือโอ้ย
บัดเออบัดนี้
ดวงดีตัวนี้คนมีบุญคนใจบุญ
บัดนี้แล้วว่า
ดวงก็ดีเพิ่นเบิ่งลายมือ
ซื้อเลขถูกอยู่ก็ถูกบ่หลายละว่านะ
ใจบุญตัวมีหยังให้
ครับ
ใจบุญตัวนี้แล้ววะ
อันได้มาหายไปได้มาหายไปว่าซั่นกระเป๋ามันอ้าอยู่ซั่นนะ
โอ
มันก็คือค้วามเดาเด้
เพิ่นว่าบ้านพระภูมิภูมิที่อยู่นี่แม่นบ่
ไอ้ ภูมิภูมิที่อยู่นี่แหละเพิ่นว่า
ครับ
เออได้มาแล้วก็มีแนวออกมันก็แม่นอยู่ดอกแนวได้มาแล้วก็มีแนวใช้จ่ายเนาะ
ครับก็เลยสิได้นิมนต์เพิ่นสิมาเฮ็ดบ่ลุงก่อน
เออมันก็แม่นความเพิ่นอยู่ อืม ก็ยังบ่ทันว่าอยู่ก็ถามข่าวถามข่าวเพิ่นอยู่
อ๋อ
ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดอกให้เพิ่นบ
คันปู่ เออสิ
เอา
อกเลข
สิเฮ็ดอยู่ดอก
เอาสิเฮ็ดบ่เฮ็ดกันเรื่องของลุงกอดตัวนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮาบ่ยุ่งเกี่ยวเพิ่น
เออ อืม เออ
ที่เพิ่นไปหาปูนี่ปูนี่ก็คือปูที่ให้ประฝนสี่หาล่ะครับก็ลองจะมาถามกับลุงกอดว่าลุงกอดไปมื้อนั้นพระอาจารย์เพิ่นให้บ่ เพิ่นให้ตัวเลขบ่
เพิ่น
ให้อยู่ได้อ
เพิ่นให้อยู่เพิ่นบอกว่าซื้อ
เออนี่ละมองนี่เราอยากได้นี่ละมองนี่ละ
เออ ซื้อซื้อรถ
มองนี่ละเนาะท่านผู้ชมเนาะอยากได้
ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนเด้ออัน อาจารย์ สิบสามนะวะ
โอ้เพิ่นบอกให้ซื้อลอตเตอรี่สิบสาม
สิบ สิบสามกับกับสี่ศูนย์เพิ่นว่า
สิบสามสี่ศูนย์
สิบสามกับสี่ศูนย์แล้วก็
สี่ศูนย์ก็เขาเลขลุงกอดเลยนี่
ก็ก็สิบห้าอีกตัวหนึ่งเพิ่นว่าให้ซื้อลอตเตอรี่
ว้าย สิบห้านี่ <laughs> คือกันเนี่ยเนาะสิบสามสี่ศูนย์สิบห้า
อืม บัดนี้ บัดนี้ไปในมื้อนั้นว่าให้มาเสียงเสียเคาะกะ กะนัดเพิ่นว่ามื้ออื่นมาอีกได้บ่ปู่ว่าซั่นมามาว่าซั่นมาไปกะ มื้อใดมื้อวานนี่บ่เหรอ
โอ้ลุงกอดไปสองเที่ยวแล้วบ่นี่
ไปวันเสาร์
ไปวันเสาร์เออเออไปวันเสาร์
โอ้ไป โอ้ไปสองเที่ยวแล้วตัวนี้
ห่วยไปมื้อวัน วันศุกร์เนาะวันศุกร์กับวันเสาร์ตื่นยามมื้อเช้ามาไปกะ
ครับ
เสียคอเฮ็ดกระทงเก้าสั้น กะไปจ้าง
โอ้ลุงกอดเฮ็ดแล้วหรอบ่นี่
เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นน่ะเฮ็ดแล้วแล้ว
โอ้ยังเหลือแต่ผมที่สันนี่
เออ พวกอันพวกแม่แมวกะอันแม่อีหยังเกาะ
พูน
แม่พูนก็ไปเฮ็ดนำกันนั่นน่ะเพิ่นก็เอาลูกเอาเต้าเพิ่นไปเฮ็ดนำกันมื้อนั้น
อ๋อ อ๋อ
เฮ็ดกระทงอันเดียว แต่ก็ใส่ซองใส่หยังให้เพิ่นก็ร่วมกันใส่เลยนะ
อ๋อร่วมร่วมร่วมกันใส่ให้เพิ่น
ค่ายเพิ่นก็ยี่สิบสี่บาทเท่านั้น
ยี่สิบเก้ายี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกบ่
ยี่สิบหกครับยี่สิบ
ยี่สิบหก
บ่เอ้ย
หกเพิ่นเป็นอาจารย์ของ
โอ้
ผู้สามแปดแปด
บัดนี้คนมื้อนั้นบ่แม่นสิห้าหกสิบผมมา
โอ้คนหลายเนาะ
มาแต่
ผมไปมือแรกนะบอกค่อยมีคน
บ่มีมีแต่ผมอันสามคนกับแม่บ้านกับแม่แมว
ไปวันเสาร์นี่เต็มมะยะ
โอ้ยไปวันเสาร์นี่เป็นอันนั้น
โอ้มันถือวันหยุดนำมันถือวันหยุดนำ
เออบัดนี้ คนมาแต่ทั้งสังขะแน่แล้วก็คู่ขันแน่ก็แถว ไอ้พุ่นน่ะทั้งจังหวัดสุรินทร์พุ่นน่ะหลายปางพวกปางกูก็มา
ตามตามจริงที่ผมได้ยินนี่เวลาวันที่สิบหกนี่คนจะโทรเอาเลขนำเพิ่นหลายเด้
แม่นแม่นเราเราบอกอยู่ว่า
เพราะเพิ่นบอกแม่น เพิ่นบอกอยู่แม่นบอกลุงกอด
บอกอยู่เพิ่นว่าอันมาอยู่เด้อถ้า ย่านมันเปลี่ยนเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้านะ
เอาครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขบ่ว่าจะเป็นของลุงกอดหรือว่าของพระอาจารย์อยู่
อืม
ที่ประฝนเพิ่นเคยไปเอามาก็บอกท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ่เจ้งใจเบิ่งครับวันนี้ตัวเลขลุงกอดก็คือเก่าล่ะครับท่านผู้ชม คือครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขที่ลุงกอด เพิ่นตีมาให้ในความฝันก็เป็นเลขบ้านเลขที่เก่าเนาะก็สองสี่ครับตรงกับเลขที่ลุงกอดให้พอเที่ยงมางวดแรกๆครับถึงงวดแรกลุงกอดบอกว่าให้วิ่งสี่ก็วิ่งศูนย์แล้วก็จับคู่ให้เป็นสี่สองสองสี่แล้วก็สองศูนย์ศูนย์สองแล้วลุงกอดบอกว่ากันไว้เด้อสี่ศูนย์ศูนย์สี่เพราะว่าสี่กับศูนย์คันเห็นเลขวิ่งมามันมักจะบ่มาน้ำกันแต่น้ำจะมาเท่านึงครับท่านผู้ชมแต่ว่าลุงกอดไปสะเดาะเคราะห์น้ำพระอาจารย์ที่ พอฝนเคยไปสะเดาะน้ำพระอาจารย์ล่ะครับผมเราเพิ่นให้โชคให้ลาภให้หวยมากงวดวันที่หนึ่งสี่หาตรงๆลุงกอดกาไปขอโชคขอลาภกับพระอาจารย์ไก่มาเป็นตัวนี้ครับท่านผู้ชมหนึ่งสามสี่ศูนย์หนึ่งห้าเนาะหนึ่งสามสี่ศูนย์หนึ่งห้าครับท่านผู้ชมสี่ศูนย์ก็ตรงกับเลขของลุงกอดเลยครับท่านผู้ชมผม เอาท่านผู้ชมกาคือเก่าครับคลิปนี้ก็ยังเป็นพอเที่ยงคือเก่าครับแทนแอดมินไอเพราะว่าแอดมินไอก็ยังติดเลี่ยนอยู่เนาะเพิ่งเปิดเลี่ยนมือแรกครับผมอย่างที่เคยบอกไปหลักเพิ่งเปิดเลี่ยนมือแรก มื้อนี้ก็ยังเป็นพอเที่ยงคือเก่าครับ เอามาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมกับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผมตัวเลขที่พอเที่ยงหาให้มื้อนี้ก็ให้ไปเป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้ดูอย่างมีสติมันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับลาไปกับบักสตอครับสตอของลุงกอดครับผม ไปครับสวัสดีครับ เห็นบอกครับบอกหลายเลยครับเพราะมันเป็นสวนสวนอยู่ทั้งอำเภอกันทรลักษ์ครับปลูกหยังก็งามครับท่านผู้ชมบ่ได้พาท่านผู้ชมเขาไปเบิ่งลำอีปลูกต้นบักใหญ่ครับท่านผู้ชมอยู่ในสวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเที่ยงคือพ่ออะไรอยู่ในรถของลุงกอดนี่จะมีอยู่ลำอีปลูกลำอีปลูกใหญ่ครับนี่เบิ่งครับท่านผู้ชมโอ้ยลำบักใหญ่เลยเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาโอ้ยเนาะตอนซ่อนครับอยากให้เบิ่งตัวมันยืนต้นนั่นทอทบเขานี่ครับท่านผู้ชม
หิมะหิมะครับ